พระธาตุดอยหยวกคู่เมือง นามลือเลื่องภูลังกา รักสัตว์ป่าดอยผาช้าง ถ้ำผาตั้งตระการตา ตาดซาวางามล้ำเลิศ แหล่งกำเนิดแม่น้ำยม ยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอปง เมืองแห่งวัฒนธรรมและความสงบร่มเย็น อำเภอปงประกอบไปด้วยเจ็ดตำบล ขอนำทุกท่านเข้าสู่ตำบลออย ตำบลของคนเมืองล้านนาค่ะ ตำบลออยตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเขตพื้นที่อำเภอปง มีพื้นที่ทั้งหมด 211 ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วย 14 หมู่บ้าน 2,184 ครัวเรือน ประชากรทั้งหมด 5,269 คน ส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ตำบลออยเป็นพื้นที่ราบลุ่มสลับภูเขา และมีความอุดมสมบูรณ์ทางแหล่งน้ำ โดยมีแม่น้ำสำคัญไหลผ่านสี่สาย โดยแม่น้ำงิมไหลไปบรรจบกับแม่น้ำควรที่ตำบลปง กลายเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำยม แม่น้ำทั้งสี่สายมีความอุดมสมบูรณ์ และหลากหลายทางนิเวศวิทยาของพื้นที่ชุ่มน้ำ จึงเป็นแหล่งอาศัยและแหล่งเพาะพันธุ์ปลาตะเพียนเกล็ดขาวจำนวนมาก ได้แก่ ปลาสร้อย ปลาซิว และปลาขาว ความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้จึงเป็นแหล่งอาหารทางธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวตำบลออย ให้อยู่กับผืนน้ำเหล่านี้มาอย่างช้านาน
ป๋าไปลาบ หาป๋าเลยนะ เอาไปลาบ ซ่าก็ได้ เอาซ่ากับหม้อนะ
ได้มาแล้ว
โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ ได้ป๋าบอกว่านั่น ป๋าหยังนะประยุทธ์
ป๋าบอกอะครับนี่
ป๋าถ้ามันไปเนี่ยจะได้กินนั่น
โอ้ย เป็นลาบนี่นะ
ลาบดิบบ่ ลาบสุก
โอ้ ลาบดิบบ่
บ่กั๋วพยาธิกะ
โอ้ ได้แล้วสักแป้ง หวานลง หวานลงแล้ว ถ้าพยาธิด้วย
จากความหลากหลายและอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำเหล่านี้นำมาซึ่งความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกับด้านสุขภาพของชุมชน วัฒนธรรมท้องถิ่นของคนภาคเหนือ วิถีชีวิตการกินอยู่ที่เรียบง่าย เช่นก้อยปลาดิบ ราบปลาดิบ ที่หาได้ง่ายในแม่น้ำ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี โดยเฉพาะประเทศไทยเรา มีอุบัติการโรคมะเร็งท่อน้ำดีสูงที่สุดในโลก ซึ่งภาคเหนือเป็นอันดับ2รองจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วชาวตำบลออยคนเมืองเหนือ มีความคิดเห็น มีความเข้าใจ และมีความรู้สึกอย่างไรกับการกินปลาดิบ
ปลาดิบนี่นะถ้าลาบก็เหมาะก้อยก็เหมาะหวานจวกจวกเลยอ่ะถ้า สุดยอด
ปลาดิบนี่มันกินมาเหมือนละเพราะมันล้ำกินมาแต่น้อยละจะเฮ้ยยั่งถึงบ่ยั่งอ่ะ
หนูเคยกินลาบปลาดิบหรือว่าอาหารที่ปรุงจากปลาสุกๆดิบๆไหมคะ
เคยค่ะ เคยกินกับตากับยายค่ะ
แล้วหนูรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคพยาธิใบไม้ตับไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ ไม่เคยรู้เลยค่ะ
ในปี 2557 ชาวตำบลออยโชคดี ผู้ที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปจำนวน 30 ราย ได้รับการสุ่มตรวจอุจจาระ เพื่อตรวจหาพยาธิใบไม้ตับ พบว่ามีผู้ติดเชื้อ 7 ราย คิดเป็นร้อยละ 23.33 ถือว่าเป็นปัญหาสุขภาพของชาวตำบลออย ในปี 2559 ตำบลออยจึงได้เข้าร่วมโครงการกำจัดปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมทั้งถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ท่านผู้ชมทุกท่านคะ เมื่อเราทราบเช่นนี้แล้ว ชาวตำบลออยของเราจะช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร เราไปชมกันค่ะ จุดเริ่มต้นของชาวตำบลออยเรา ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ได้เริ่มขับเคลื่อนด้วยการประชุมจัดทำแผนตามแผนยุทธศาสตร์ ทศวรรษของการกำจัดปัญหาพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ปี 2559 ถึง 2568 ภายใต้โครงการ CASCAP โดยมีการดำเนินการตามแผน เน้นการมีส่วนร่วมด้วยการใช้ 5 มาตรการหลักดังนี้ มาตรการที่ 1 การสร้างเสริมสุขภาพ แบ่งเป็น 2 ด้านคือ ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมและสิ่งปฏิกูล ปลาปลอดพยาธิ คนปลอดภัย โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการสุขภาพระดับตำบล อปท.ออกข้อบัญญัติรถกำจัดสิ่งปฏิกูล นอกจากนี้ชุมชนยังมีปทัสถานร่วมกันคือ ชุมชนไม่ซื้อไม่จ้างนำสิ่งปฏิกูลลงในพื้นที่การเกษตร หากฝ่าฝืนมีโทษปรับ 5,000 บาท ชุมชนไม่ปรุงอาหารสุกๆดิบๆในงานบุญและงานสำคัญต่างๆ ไม่นำอาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆถวายพระสงฆ์สามเณร ไม่นำปลาหรือเศษปลาดิบให้สุนัขและแมวกิน และที่สำคัญเกิดพันธสัญญาของคนเมืองออยที่ว่า คนออยพันธุ์แท้ไม่แตะปลาดิบ
พวกเราชาวตำบลออย คนออยพันธุ์แท้ไม่แตะปลาดิบ
ด้านการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ได้บูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาวิทยาศาสตร์ สุขศึกษา ภาษาไทย และการงานพื้นฐานอาชีพ โดยครูผู้สอนได้สอดแทรกเรื่องโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ไปในวิชาที่สอนทุกชั้นเรียน รวมถึงออกจัดนิทรรศการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ยังโรงเรียนต่างๆ มาตรการที่ 2 การควบคุมป้องกัน คัดกรองพยาธิใบไม้ตับ การรักษาและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เราทำอย่างไรมาชมกันค่ะ ในส่วนของการคัดกรองนั้น กลุ่มเป้าหมายของเราคือ ผู้ที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป ที่มีพฤติกรรมรับประทานปลาที่ปรุงสุกๆดิบๆ และยินยอมเข้าร่วมโครงการ ซึ่งการคัดกรองเราใช้แบบคัดกรอง OVCCA 01 และก็แบบยินยอมอาสาสมัครเข้าร่วมโครงการ ผู้ที่จะทำการคัดกรองนั้นก็คือเจ้าหน้าที่รพสต.ออยร่วมกับอสม.และก็จะบันทึกข้อมูลในโปรแกรมอีสานโคฮอตจากนั้นอาสาสมัครจะได้รับการตรวจเพื่อหาพยาธิใบไม้ตับ โดยการเก็บอุจจาระและปัสสาวะส่งตรวจด้วยวิธี Modify Kato และ Parasepkit จากสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคเชียงใหม่ และส่งตรวจปัสสาวะด้วยวิธี ELISA จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น การรักษานั้นเมื่อเราทราบผลแล้ว ผู้ติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับทุกราย จะได้รับยาพาราซิคอนเทล 500 มิลลิกรัม ตามน้ำหนัก 15 กิโลกรัมต่อ 1 เม็ดในการรักษา ที่สำคัญในการรับประทานยาของผู้ติดเชื้อนั้น อสม.จะทำหน้าที่นำยาไปให้ที่บ้าน พร้อมทั้งแนะนำวิธีรับประทานยาและผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น เน้นย้ำให้รับประทานยาต่อหน้าอสม.เพื่อให้แน่ใจว่าได้รับประทานยาตามช่วงเวลาและครบถ้วน รวมถึงเพื่อป้องกันการแบ่งยาให้ผู้อื่นรับประทาน จัดมหกรรมตำบลจัดการสุขภาพ ซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น เผยแพร่ความรู้เรื่องพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี การประกวดอาหารปรุงสุกด้วยปลาน้ำจืดในพื้นที่ การจัดบูธใช้กล้องจุลทรรศน์ตรวจหาพยาธิในปลา ให้กับผู้ร่วมงานได้ชมและทดลองส่องดู การจ่ายยาถ่ายพยาธิในสุนัขและแมวให้กับผู้ร่วมงานโดยปศุสัตว์อำเภอปง มาตรการที่ 3 การวินิจฉัยรักษาและคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดีนั้น เราทำอย่างไรมาชมกันค่ะ เราจะมีการคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดีในอาสาสมัครที่ติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ อายุ 40 ปีขึ้นไป โดยวิธีอัลตราซาวด์ทุกราย จากทีมแพทย์โรงพยาบาลปง เมื่อพบว่ามีความผิดปกติ เราจะส่งต่อรักษายังโรงพยาบาลพะเยา เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้องต่อไป มาตรการที่ 4 ในเรื่องของการดูแลต่อเนื่องที่บ้านนั้น เราทำอย่างไร มาชมกันค่ะ อาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการที่ได้รับการวินิจฉัย และมีผลการตรวจผิดปกติทุกราย จะได้รับการดูแลต่อเนื่องที่บ้าน ที่มีทีมสหวิชาชีพ ที่จะเข้าไปดูแล ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รพสตออย ทีมอสม แกนนำเยี่ยมบ้าน และเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลออย มาตรการที่ 5 การสื่อสารสาธารณะ เราทำอย่างไรบ้างไปชมกันค่ะ ตำบลออยของเรามีการประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มโครงการ การให้ความรู้ในเรื่องโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นมา และทำอย่างต่อเนื่องทุกปี ทั้งทางด้านสื่อหอกระจายข่าวในหมู่บ้าน การรณรงค์ตามงาน และกิจกรรมต่างๆ ทั้งในระดับตำบล ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงาน และนำเสนอในเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งระดับจังหวัด ระดับเขตสุขภาพที่ 1 และมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีที่ผ่านมา อะไรที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จ พี่น้องชาวตำบลออยของเราได้รับการคัดกรองพยาธิใบไม้ตับ ได้รับการรักษาดูแล ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีนั้น เป็นเพราะว่าเรามีนวัตกรรมกระบวนการที่เยี่ยมยอดในการขับเคลื่อน นั่นคือออยโมเดล ภายใต้พันธสัญญา คนออยพันธุ์แท้ไม่แตะปลาดิบ โดยใช้หลักสี่ต้องของคนเมืองออย ดังนี้ 1. คนเมืองออยต้องตระหนักและรับรู้ 2. ต้องดูตัวเอง 3. ต้องเร่งแก้ไข และ 4. ต้องไม่กินดิบ ผลจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจ ร่วมกันของเราชาวตำบลออย พร้อมแรงสนับสนุนรวมถึงงบประมาณจากทุกหน่วยงานในการควบคุมป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี 5 ปีที่ผ่านมามีดังนี้ ในปี 2560 กลุ่มอาสาสมัครจำนวน 905 ราย เก็บสิ่งส่งตรวจได้ 904 ราย พบติดเชื้อ 401 ราย คิดเป็นร้อยละ 44.35 แล้วหลังจากนั้นมาจนกระทั่งเข้าสู่ปีที่ 5 ก็คือปี 2564 เราได้นำกลุ่มผู้ติดเชื้อจำนวน 401 ราย มาเก็บสิ่งส่งตรวจจำนวน 337 ราย และพบว่าติดเชื้อจำนวน 19 ราย คิดเป็นร้อยละ 5.63 จากตัวเลขนี้เมื่อเทียบกับตัวชี้วัดของกระทรวงสาธารณสุข ที่ว่าให้ลดจำนวนผู้ติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ให้เหลือร้อยละ 5 ในปี 2568 จึงนำมาสู่ความภาคภูมิใจของเราชาวตำบลออย ในปี 2564 นี้ ที่สามารถขับเคลื่อนการป้องกันและควบคุมโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี จนประสบผลสำเร็จถึงขั้นนี้ นอกจากผลงานเชิงประจักษ์แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นเด่นชัด จากพี่น้องคนเมืองออยของเรา นั่นคือ ประสบการณ์ รอยยิ้ม ความสุข คำสัญญา มาร่วมชื่นชมและภาคภูมิใจกับเราค่ะ
ค่ะ คุณหมอได้มาให้ความรู้ภายในโรงเรียน จึงได้รู้ว่าสาเหตุมาจากการกินปลาดิบ และอาหารปรุงจากปลาสุกๆดิบๆ จึงได้ไปบอกพ่อแม่ตายายและคนรอบบ้านไม่ให้กินปลาสุกๆดิบๆค่ะ
ยังกินปลาดิบอยู่กับเจ้า
โอ้ยบ่กินเลยเจ้า มันบ่ดีเจ้า เป็นพยาธิเจ้า
ยายกินปลาดิบอยู่กับเจ้าเดี๋ยวนี้
บ่กิน
ยายย่าจะได้กิน
ปิ้ง
และยังแฮม
ปิ้งมาทอดกิน
เจ้า
ชุกๆนะ
อ๋อ
ก่อนเจ้าจะเป็นคนมักปลาดิบขนาดเจ้า พอดีกินปลาดิบเข้านักๆตั้งแต่น้อยๆนะเจ้าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หมอเปิ่นมีโครงการตรวจขี้ เจ้าก็ไปกูตรวจ ตรวจปั๊บเปิ่นว่าป้าพยาธิในลำไส้ในตับในหยังบ่ฮู้เจ้า เพราะว่าหมอเปิ่นฮื้อไปตรวจ หมอเปิ่นก็เลยนัด รักษามาตลอดเจ้า แบบว่าหายไปเลยเจ้า ก็เลยว่าเดี๋ยวนี้ก็บอกพี่น้องบอกป่อบอกแม่เนาะบอกคนบ้านใกล้บ้านเคียง ว่าบ่ต้องกินปลาดิบเน้อเพราะปลาดิบนี่มันอันตรายนะเจ้า ถ้าเป็นแล้วมันรักษายากเนาะเป็นก่อมะเร็งอย่างใดอีแน่เลยกลัวนะเจ้าบ่เคยแตะต้องละเดี๋ยวนี้นะ คนอ้อยพันธุ์แท้แบบแตะปลาดิบเจ้า
อี่แม่เป๋นมะเร็งตับท่อน้ำดี เมื่อก่อนนั้นอี่แม่ชอบกิ๋นขี้ป๋าดิบกับต๋ำเตา เปิ้นส่งเข้าไปพะเยา ไปอุลตราซาวด์ ปะก้อนเนื้อตี้ตับ ไปผ่า พออี่แม่ผ่านี่ เฮ้ กำนี้บอกลูกบอกหลาน ใผจะไปกิ๋นเนื้อของดิบนะ ป๋าดิบ มันเถิงเป๋นจะเถิงต๋ายแต๊ ถ้าไปตรวจบ่ปะกะ อี่แม่คงต๋ายไปละ แม่ก็ขอขอบคุณหมอตี้เปิ้นส่งไปตรวจ ส่งไปผ่า
สวัสดีครับ ผมนายอนุรักษ์ โปร่งสุยา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลออย ขอขอบคุณโครงการ แคสแคป ภายใต้การดูแลกำกับของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา ที่ได้ดูแลสุขภาพพี่น้องชาวตำบลออย ภายใต้โครงการป้องกันและควบคุมโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี ในปี พ.ศ. 2559 จนถึงปัจจุบัน กระผมในฐานะผู้บริหารท้องถิ่น ได้สนับสนุนทั้งกำลังกาย กำลังใจ และงบประมาณในการขับเคลื่อน ภายใต้การทำงานของคณะกรรมการและสภาองค์การบริหารส่วนตำบลออย เพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องชาวตำบลออย ในการลดละเลิกการบริโภคปลาดิบ และอาหารปรุงสุกๆ ดิบๆ จากปลา เพื่อลดการติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับ และมะเร็งท่อน้ำดี ที่สำคัญที่สุดคือภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ กระผมในฐานะผู้บริหารท้องถิ่น จะร่วมผลักดันและสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานกำจัดโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี ให้หมดไปจากพื้นที่ตำบลออยของเรา ขอบพระคุณครับ
เรารวมกันเป็นหนึ่ง เป็นที่พึ่งของประชาชน ให้หลุดพ้นพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี ในปี 2568